สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
วันนี้หนูกี่เดือนแล้วคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ4 เดือนกว่าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูจะเดินแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆเร็วๆสวัสดีค่ะแบมือออกแบมือออก
นมหนูหมดแล้วค่ะ กินเก่งแถวะนมก็หมด
ใครจะบริจาคแล้วเนี่ย
<laughs>
โคตรสดเอา
สวัสดีค่ะเออทำไมหนูน่ารักจังเลย
เดินไปเห็นบ่นี่เดินไปอีกนี่ เห็นบ่นี่นี่เดินไปที่ไรนี่
เออ
เอ
เออ
ไปเดินเดิน
หนู4 เดือนกว่าแล้วค่ะ หนูจะเดินแล้วค่ะ
ไปเดิน
หนูจะเดินแล้วค่ะ เอาเดินมาเร็วๆ
เดินไปเดินไปเดินไป
เดินมาเดินมา เออ
ไป เดินไป
เดินมาเร็วๆ
เดิน
สวัสดีค่ะก่อน
โอ้ยฮ้อนแต่ว่า
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สอนยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
สวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะ เอามือไปชิดกันเร็วๆ
ไปเดิน
อ่ะบ๊ายบายก่อนถ้างั้นบ๊ายบาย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 ก่อนลูก ลูกขา เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อย เมื่อกี้นี้แม่จับอยู่นี่เดิน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดินไปกิ่งแดงๆนั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่เพิ่นสิเดินมาเอาแดงๆเมื่อกี้นี่นี่
ชอบมองอันนี้มองโต๊ะกับข้าว
เพิ่นสิเดินมา
หิวแล้วอยากกินแล้ว อยากกินข้าวแล้วค่ะ อยากกินข้าวแล้วค่ะ อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย